รู้ยัง The Steak and More เขามาเปิดที่ห้างอิมพีเรียลเวิลด์สำโรงแล้ว และแล้ววันนี้ก็มาถึงที่พวกเราจะได้กินสเต็กถูกและดี บอกเลยว่าใครที่ชอบกินสเต็กเนี่ยห้ามพลาดร้านนี้ จริงๆวันนี้ตั้งใจจะมากินเมนูใหม่ของเขาโดยเฉพาะ แต่ว่าเมนูอื่นๆก็น่ากินเหลือเกิน อย่างพวกเครื่องเคียงเนี่ยที่นี่เขามีให้เลือกมากกว่า 20 รายการเลย และเนี่ยจานเนี้ยคือสเต็กไก่ศรีราชามาโยไข่กุ้ง สเต็กหนึ่งจานเนี่ยเราสามารถเลือกเครื่องเคียงได้หนึ่งอย่าง และทุกเมนูเนี่ยจะเสิร์ฟมาพร้อม house salad และชีส toast ส่วนอันเนี้ยเราเลือกมาเป็น potato pop ทอดมาร้อนๆเมนูใหม่สเต็กไก่ศรีราชามาโยไข่กุ้งสเต็กไก่ราดด้วยซอสพร้อมบนไฟหอมๆด้วยไข่กุ้งกรุบกรับในปากบอกเลยว่าอร่อยเข้ากันแบบโดนใจจานเนี้ยเมนูใหม่ต้องลองและจานเนี้ยเป็นสเต็กหมูที่เสิร์ฟคู่กับซอสแจ่วเขาจะย่างมาแบบสุกกำลังดีด้านในยังมีความฉ่ำๆมากินคู่กับซอสแจ่วที่มีความเปรี้ยวหวานเนี่ยคือลงตัว และจานนี้เราก็เลือกเครื่องเคียงมาเป็นส้มตำจะมีความเปรี้ยวเผ็ดสามรสเอามากินแก้เลี่ยนได้ดี มีหมูแล้วไก่แล้วก็ต้องมีปลาจานนี้เป็นสเต็กปลาทอดที่เสิร์ฟมาแบบใหญ่มากและทอดมาแบบร้อนๆด้านนอกยังมีความกรอบด้านในนุ่มกินหมดจานเนี้ยก็คืออิ่มคุ้มแน่นอนในส่วนของสปาเกตตี้เราสั่งมาเป็นสปาเกตตี้ spicy pesto ไก่เสิร์ฟมาพร้อมไก่ชิ้นใหญ่ซึ่งอันเนี้ยตัวซอสมีความหอมมากแล้วก็เผ็ดนิดๆกินแล้วรู้สึกไม่เลี่ยนยิ่งกินคู่กับไก่ฉ่ำๆด้วยอร่อยและสำหรับใครที่ชื่นชอบชีสแนะนำให้สั่งเมนูนี้มาด้วยมักกะโรนีที่มีชีสยืดๆและส่วนอันเนี้ยจะเป็นซุปหอยลายอันเนี้ยจะมีความ creamy หอมๆยิ่งเอามากินคู่กับขนมปังชีสนะ อันเนี้ยดีและที่เห็นอยู่เนี้ยจะเป็นสลัดเต้าหู้สาหร่ายญี่ปุ่นเสิร์ฟมาแบบชามใหญ่มากเต็มๆชามแล้วผักสลัดสดกรอบกินกับเต้าหู้ที่ด้านในเนื้อจะเป็นคัสตาร์ดนุ่มๆนะอร่อยแบบเข้ากันในส่วนของเครื่องดื่มนั้นเราเลือกมาเป็นแบบ refill 59 บาทของหวานปิดท้ายที่ไม่อยากให้พลาดเป็นไอศครีม soft serve ถ้วยละ 19 อันเนี้ยเราสามารถใส่ท็อปปิ้งเองได้ไม่อั้นใดๆจะบอกว่าตามได้ตามมาเลยอิ่มอร่อยคุ้มราคาได้ที่ The Steak and More ทุกสาขาวันนี้ไอมาที่สาขา Imperial World สำโรงนะคะ